สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกรองมาเล่า ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย และค้นพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา สำหรับวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งท้องทะเลไทย เกาะที่เล็กจิ๋วแต่มีมูลค่ามหาศาล เกาะที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ความสำคัญของมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการถึง
เกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะโลซิน กองหินเล็กๆ ที่แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ตั้งอยู่กลางทะเลอ่าวไทย ห่างจากฝั่งปัตตานีกว่า เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร หรือเกือบ สี่สิบ ไมล์ทะเล ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันกลับเป็นมากกว่าก้อนหินที่โผล่พ้นน้ำ เพราะภายใต้ผืนน้ำสีครามนั้น ซ่อนขุมทรัพย์ล้ำค่าไว้ทั้งทางเศรษฐกิจและทางธรรมชาติ จนถูกขนานนามว่ากองหินแสนล้าน
ความสำคัญทางเศรษฐกิจ จากกองหินสู่ขุมทรัพย์แสนล้าน ความสำคัญของเกาะโลซินไม่ได้อยู่ที่ขนาดที่จิ๋วหลิวของมัน ซึ่งมีพื้นที่เพียง ห้าสิบ ตารางเมตร แต่คือตำแหน่งยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ เกาะโลซินคือจุดอ้างอิงสำคัญที่ประเทศไทยใช้ในการประกาศเขตเศรษฐกิจจำเพาะ หรือ Exclusive Economic Zone หรือ EEZ ออกไป สองร้อย ไมล์ทะเล ตามหลักกฎหมายทะเลสากล หรือ UNCLOS หรือ United Nations Convention on the Law of the Sea ซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่มีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศ ที่กำหนดกรอบกฎหมายสำหรับกิจกรรมทางทะเลและมหาสมุทรทั้งหมด
ย้อนกลับไปในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่มีการสำรวจแหล่งปิโตรเลียมในอ่าวไทย ทำให้พื้นที่ทางทะเลมีความสำคัญมากขึ้น ประเทศไทยได้จัดทำแผนที่ หกสิบแปด เอ ขึ้นมา เพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทางทะเลโดยอาศัยแนวไหล่ทวีป แต่ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไทยได้จัดทำแผนที่ฉบับใหม่ โดยใช้อิทธิพลของเกาะโลซิน ซึ่งมีสถานะเป็นเกาะตามอนุสัญญาเจนีวา ปีคศ หนึ่งเก้าห้าแปด การอ้างสิทธิ์นี้ทำให้ดินแดนทางทะเลของไทยขยายเพิ่มขึ้นไป ในพื้นที่ที่มาเลเซียเคยอ้างสิทธิ์อยู่
ความพยายามของไทยในการใช้เกาะโลซินเป็นหลักประกันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่าย แต่ต้องผ่านการต่อสู้ทางกฎหมาย และการเจรจาทางการเมืองที่เข้มข้น การอ้างสิทธิ์ที่ทับซ้อนกันทำให้เกิดข้อพิพาท แต่ประเทศไทยได้ชี้แจงว่า แม้เกาะโลซินจะเป็นเพียงกองหิน แต่ก็เข้าข่ายคำนิยามเกาะตามกฎหมายทะเลสากลในขณะนั้น และด้วยการสร้างประภาคารบนกองหินนี้ จึงถือเป็นสิทธิอันชอบธรรมในการใช้เป็นจุดอ้างอิง เพื่อกำหนดขอบเขตทางทะเล
ในที่สุดหลังจากการประชุมเจรจาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งสองประเทศได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในรูปแบบ เอ็ม โอ ยู ในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้พื้นที่พิพาทดังกล่าว เป็นความร่วมมือกันในชื่อ พื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย หรือ JDA โดยทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะลงทุนและแบ่งผลผลิตจากทรัพยากรธรรมชาติคนละครึ่ง และข้อตกลงนี้มีอายุถึง ห้าสิบ ปี ซึ่งจากการสำรวจในภายหลังพบว่าแหล่งทรัพยากรส่วนใหญ่อยู่ใกล้ฝั่งมาเลเซียมากกว่า แต่ด้วยความชาญฉลาดในการใช้เกาะโลซินเป็นหลักฐานอ้างอิงทำให้ไทยได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์ถึงครึ่งหนึ่ง ซึ่งสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับประเทศ นี่จึงเป็นที่มาของฉายากองหินแสนล้าน ที่ไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่น้อย
อย่างไรก็ตาม สถานะของเกาะโลซินในปัจจุบันก็มีความไม่แน่นอนเช่นกัน เพราะอนุสัญญาเจนีวาได้รับการปรับปรุงใหม่ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งภายใต้นิยามใหม่นั้นกำหนดว่าหินที่ไม่มีผู้คนอาศัย หรือยังชีพทางเศรษฐกิจไม่ได้ จะไม่สามารถใช้เป็นจุดอ้างอิงในการกำหนดเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้อีกต่อไป ทำให้สถานะของเกาะโลซินอาจเปลี่ยนไปเป็นเพียงก้อนหินเท่านั้น และอาจมีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิ์ในอนาคต
เรื่องราวความทับซ้อนทางทะเลยังไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้ วิดีโอยังกล่าวถึงพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลอีกแห่งหนึ่งระหว่างไทยกับกัมพูชาในอ่าวไทย ซึ่งมีขนาด สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร และมีปริมาณปิโตรเลียมมหาศาล ข้อพิพาทนี้เกิดจากการที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์โดยลากเส้นตัดเข้ามาในบริเวณเกาะกูดของไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคนและสิ่งปลูกสร้างถาวรของไทย การเจรจาประเด็นนี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ และต้องรอดูต่อไปว่าจะมีข้อตกลงเช่นเดียวกับกรณีมาเลเซียหรือไม่
นอกจากความสำคัญทางเศรษฐกิจแล้ว เกาะโลซินยังเป็นเหมือนโอเอซิสที่อุดมสมบูรณ์กลางท้องทะเลลึก แม้บนกองหินจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ แต่ใต้ผืนน้ำกลับเป็นแหล่งรวมของความหลากหลายทางชีวภาพที่หาได้ยากยิ่ง จากการสำรวจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พบว่าบริเวณรอบเกาะโลซิน มีแนวปะการังที่สมบูรณ์และหลากหลายชนิด ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ร้อยเก้าสิบสาม ไร่ ปะการังเหล่านี้เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอนุบาลของสัตว์ทะเลจำนวนมหาศาล ทำให้ระบบนิเวศบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์เกินคาด และยังเป็นแหล่งรวมของสัตว์ทะเลหายาก เช่น ฉลามวาฬ กระเบนราหู ฉลามเสือดาว และปลากลางน้ำขนาดใหญ่ อีกหลายชนิดที่มักจะเวียนว่ายเข้ามาหาอาหารอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์นี้เองที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนในภาคใต้ได้อีกทางหนึ่ง
จากมูลค่าทางเศรษฐกิจ และคุณค่าทางนิเวศที่เราได้พูดถึงไปทั้งหมด ทำให้เราต้องตระหนักว่าเกาะโลซินไม่ใช่แค่กองหินธรรมดา แต่เป็นสมบัติล้ำค่าของชาติที่เราควรหวงแหนอย่างที่สุด ประการแรก เพื่อความมั่นคงทางทะเล เกาะโลซินเป็นหลักประกันสำคัญในการรักษาอธิปไตย และผลประโยชน์ทางทะเลของไทย หากเราปล่อยให้เกาะแห่งนี้เสื่อมโทรมหรือถูกละเลย อาจส่งผลกระทบต่อสถานะทางกฎหมายของเราในอนาคตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเปลี่ยนนิยามเกาะในกฎหมายระหว่างประเทศ ประการที่ สอง เพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศ แม้จะอยู่ห่างไกล แต่ก็ยังคงถูกคุกคามจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่นการทำประมงที่ผิดกฎหมาย เศษโอนและขยะพลาสติก และไมโครพลาสติกที่ปะปนในทะเล ดังนั้น การประกาศให้เกาะโลซินเป็นพื้นที่คุ้มครองทางทะเล และการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อปกป้องระบบนิเวศอันเปราะบางนี้ให้คงอยู่ต่อไป ในฐานะคนไทย เราทุกคนมีส่วนร่วมในการปกป้องสมบัติล้ำค่าแห่งนี้ได้ เริ่มจากการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การไม่ทิ้งขยะลงทะเล และการเรียนรู้ที่จะเข้าใจถึงความสำคัญของท้องทะเล เพื่อที่เราจะสามารถส่งต่อมรดกอันยิ่งใหญ่นี้ ให้ลูกหลานของเราต่อไป
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวเกาะโลซิน กองหินเล็กๆ ที่ซ่อนมูลค่าและคุณค่าอันยิ่งใหญ่ไว้กลางอ่าวไทย หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรู้และแง่มุมที่น่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องกรองมาเล่า เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสริมให้คุณอีกในอนาคตสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ